คุณชูโตเนี่ยนะตามประวัติเล่าว่าท่านเป็นคนแบบกล้าหาญ ตอนที่กรุงแตกเนี่ยท่านใจมันเล่ามากอยากจะออกไปประหัตประหารข้าศึก
คือมันอยากจับดาบจับมีดเสียเหลือเกิน
ใช่แต่มันติดภาระทางครอบครัวมันไปไม่ได้เวลานี้แหละจะได้ไปรับราชการกับเจ้าตาก แกนั่งไปในเรือมาทางเรือกันแกก็ถือดาบอยู่เมื่อไหร่มันจะถึงเมื่อไหร่มันจะถึง หันไปเห็นคุณทองด้วงกับญาติๆนั่งคุยกันหัวเราะ คุณชูโตโมโหบอกบ้านเมืองหน้าสิ่วหน้าขวานมานั่งหัวเราะกันอยู่นั่นแหละ แล้วพวกญาติๆก็แกล้งพูดว่าโอ้ถ้าพี่รีบมากพี่ก็เดินไปก่อนสิ
อย่าบอกนะว่าเดินไป
คุณชูโตสั่งให้เรือเทียบฝั่งแล้วออกเดินไป
ฮะ
หลังจากนั้นคุณชูโตหายสาบสูญไปเลยเชื่อว่าจากบันทึก น่าจะเป็นไปได้ก็คือ ตอนนั้นในป่าเนี่ยไข้ป่ามันชุกชุม
อืม
เสือในป่ายังมีอยู่ในยุคนั้นจระเข้ก็ชุกชุม ในแง่หนึ่งน่าเสียดายเพราะว่าถ้าได้คนแบบนี้ไปรับราชการกับพระเจ้าตากน่าจะช่วยอะไรได้เยอะ